สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชมนะครับผม พระเอกประจำช่อง <laughs> คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ เซียนพูดน้อยนะครับ เป็นเซียนที่พูดน้อยๆ นะครับผม จะพูดไม่เยอะเป็นเอกลักษณ์นะครับผม ครับ ได้มาแล้วนะครับ ชุดล่างอย่างเดียว งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับผม หลักสิบหลักหน่วยถือว่าแม่นนะครับ งวดเข้าก็ถือว่าเข้าดี งวดหลุดก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับ จะพาท่านผู้ชมครับ จะพา FC นะครับ มารับชมมาฟังนำกัน สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ได้มาแล้วมาครับ
ได้แล้วครับผม
ครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม ครับ
จังไดงวดนี่
วันนี้ก็ ครับ มั่นใจครับผม
มั่นใจ
ครับผม
คำนวณให้อย่างดี
ครับผม
นะครับ งวดนี้ให้หลักสิบหลักหน่วยนำแม่นบ่คุณปุ้ย
ครับผม ครับ
นะครับ จะจับคู่ให้พร้อม มั่นใจคือเก่า
ครับผม
นะครับ ถือว่านะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นี่ครับผมนะครับ <laughs> อยู่นำกันกับช่องบ่าวเฒ่ามายาวนานนะพี่น้องเนาะ เข้าดี ช่วงเข้าดีก็เข้าดีนะครับ มาช่วงปลายปีเมื่อกี้กะแผ่วๆ แม่นบ่คุณปุ้ย
ครับผม
แผ่วลงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ต้นปีก็ถือว่าเริ่มนะครับผม เริ่มเดินดีแล้ว เอาได้แล้วเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
มั่นใจบ่งวดเนี่ย
มั่นใจครับผม
มั่นใจ <laughs> ล่างเป็นล่างเนาะครับ จะขึ้นบนบ่หรือจังไหน
วันนี้น่าจะอยู่ล่าง
ล่างคือล่าง
ครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับ เอาเลยครับคุณปุ้ย
ครับผม เด่น 6 รอง 9 ครับผม
เดี๋ยวนะครับผม งวดวันที่ 1 มีนาคม 67 นะครับ ล่างวิ่ง วิ่งล่าง เด่นตัวไหนครับ
6 เด่น 6
เด่น 6
ครับผม
รอง 9 ครับคุณปุ้ย
ครับ
จับคู่ครับ
เด่น 6 กับ 9 ครับผม
เด่น 6 กับ 9 ครับ
ครับผม มี 60 ครับผม
60 ครับ
61 ครับผม
60 61 ครับ
66 ครับผม
66 โอ้ มีเบิ้ลบ่คุณปุ้ยก่อนเนี่ย
09 ครับผม
09 ครับ ครับผม
91 ครับผม
91 ครับ
96 ครับผม
96 นะครับผม ตัวเด่นตัววิ่งเนี่ย ให้เด่น 6 แม่นบ่ครับ
ครับผม เด่น 6 ครับผม
เด่นไปที่ 6 ตัว 9 เป็นตัวรองนะครับผม จับคู่เน้นตัวไหนครับ จับคู่เน้นตัวไหน
เน้น 60 61 66 ผม
60 61 66 งวดนี้สัญจร
ครับผม
สัญจรที่สงขลานะพี่น้อง หลัก 10 ล่างครับคุณปุ้ย
หลัก 10 ล่างมี 6 9 ครับผม
10 ล่าง มี 6 มี 9 แล้วมีตัวรองตัวไหนอีกบ่ ถ้าเต็มชุด
มี 1 ครับผม
691 แต่คุณปุ้ยจับขึ้นมาเด่นแค่ 6 กับ 9
ครับผม
ครับ หน่วยล่างครับคุณปุ้ย
หน่วยล่าง
ครับ
016 ครับผม
016 โอ้ นะครับผม มี 60 61 66 90 91 96
ครับผม
ถ้าผู้ใดมัก 1 นี่กะ 10 11 16
ครับผม
โอ้ นะครับ เอาหลัก 10 ล่าง หลัก 10 ล่าง 691
ครับผม
ถ้าเต็มชุดคือสามตัวนี้ แม่นบ่คุณปุ้ย
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ว่าในสูตรจับแค่ 6 กับ 9 มา
ครับผม
บ่ได้จับ 1 มา
ครับผม
หลักหน่วยมี 0 มี 1 มี 6
ครับผม
นะครับ ชุดล่างนี่ถ้าชอบ ชอบคู่ใดคุณปุ้ย
ผมชอบไป 60 กับ 61 ครับผม
60 กับ 61
ครับผม
6 กับ 1 นี่ เด่นทั้งหลัก 10 หลักหน่วยบ่คุณปุ้ย เพราะว่าในสูตรนี่หลัก 10 ก็มี 6 มี 1 หลักหน่วยก็มี 6 มี 1
ครับผม มันเด่นทั้งหลักหน่วยหลัก 10 ครับผม
ตัวอื่นนี่บ่เด่นเลย
ครับผม
ชนแต่ 6 กับ 1
ครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับนี่ เป็นสูตรของคุณปุ้ยบัวใหญ่ เป็นชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นชุดล่าง งวดที่ผ่านมานี่บ่ได้ลงล็อกบัวใหญ่เนาะคุณปุ้ยเนาะ ลงบ่
ครับผม
นะครับ
วันนี้ผ่านมาบ่ได้ลงครับผม
คุณปุ้ยติดงานพี่น้องนะครับ งวดนี้นะครับผม ถ้าคุณปุ้ยบ่ติดงานหรือบ่มีปัญหาหยังก็จะลงให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ เอามาเบิ่งนำกันชุดล่างอย่างเดียวนะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ตอนนี้คุณปุ้ยก็อยู่ในสายนะครับ ล่างอย่างเดียวคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ คุณปุ้ยย้ำให้ FC เพิ่นอีกรอบนะครับ
ครับผม เด่นล่างเด่น 6 รอง 9 ครับผม
ครับ
ครับ คู่ก็มี 60 ครับผม 61 ครับผม 66 ครับผม 90 ครับผม 91 ครับผม 96 ครับผม
90 เด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่าวเฒ่าเขียนเป็น 09 <laughs> เดี๋ยวเขียนให้เป็น 90 ท่านผู้ชม เป็น 90 นะคุณปุ้ยเนาะ 90 91 96 เพราะว่า 9 อยู่หลัก 10 ท่านผู้ชม หลัก 10 ล่างครับคุณปุ้ย
หลัก 10 ล่าง
ครับ
6 9 ครับผม แล้วก็ 1 ครับผม
691 ถ้าเต็มสูตรนะ ก็จะมี 691 หลักหน่วยล่างครับ
ไม่ มี 0 1 6 ครับผม
มี 0 มี 1 มี 6 ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดเน้นครับคุณปุ้ย ชุดเน้น
ชุดเน้น 60 61 66 ครับผม
60 61 66 เอาพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอนะครับ สำหรับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างนะครับผม ถ้าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ ก็มาจับใส่หลัก 10 คุณปุ้ย หรือถ้าใครมีหลัก 10 แม่นๆ ก็มาจับใส่หลักหน่วยของคุณปุ้ยนะครับผม หรือถ้าชอบหลัก 10 หลักหน่วยคุณปุ้ยก็ตามนี้เลยนะครับ งวดนี้ก็ถือว่ามั่นใจคือเก่ามาคุณปุ้ย
ครับผมครับ
มั่นใจเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอมาแล้วสำหรับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผม เป็นชุดล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม <coughs> ถ้าเน้นนี่เน้นที่ 6 มาคุณปุ้ย
ครับผม
6 งวดนี้มาแท้แม่นบ่
ผมว่าน่าจะมาครับผมครับ
<laughs> งวดที่แล้วนี่ 6 ไม่มาเด้อพี่น้องเด้อ 6 ไม่มา งวดนี้คุณปุ้ยมั่นใจว่า 6 มานะครับ ให้เด่น 6 ล่าง 9 เป็นตัวรองครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่านี่ถ้ามักจะชอบ 9 ด้วยคุณปุ้ย คิดว่า 9 น่าจะมาครับผม 60 61 66 เป็นตัวเน้นนะคุณปุ้ยเนาะ คุณปุ้ยครับ
ครับผม
60 61 66 เป็นตัวเน้น
ครับผม
ถ้าตามสูตรนี่ หลัก 10 กับหลักหน่วยนี่ 11 ก็มีโอกาสมาได้ แม่นบ่คุณปุ้ย
มาได้ครับผม
เพราะว่า 6 กับ 1 นี่ ชนที่หลักสิบและก็หลักหน่วยพร้อม
ครับผม
อ่ะ เอานะครับ บ่าวเฒ่ารบกวนคุณปุ้ยส่ำนี้นะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ คุณปุ้ยขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับ พา FC เฮงๆ เนาะคุณปุ้ยเนาะ ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ
เอานะครับท่านผู้ชม เซียนพูดน้อยๆ เป็นเอกลักษณ์ของคุณปุ้ยได้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นจะเว้าบ่หลายนะครับ คือมากก็จะเว้าให้ตัวเลขเลยนะครับ ตัวเด่นตัวเน้น จับคู่ให้เลยเนาะครับ <coughs> บ่าวเฒ่าก็จะถามซอกแซกไปแน่นะพี่น้องเนาะ พอให้ได้เวลานะครับ <laughs> FC เพิ่นเข้าใจอยู่ดอกนะครับผม เอกลักษณ์ใครเอกลักษณ์มันนะครับเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของผู้ใดของมันนะครับ เพิ่นจะพูดน้อยๆ นะครับ เป็นคนเว้าบ่เก่ง เว้าบ่หลาย <coughs> กะเว้าส่ำนี้นะครับท่านผู้ชม จังใดก็ขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ หลักสิบล่าง 691 นะครับท่านผู้ชม คุณปุ้ยจับตัวเด่นมา 6 กับ 9 เด่นที่ 6 รอง 9 หลักหน่วยล่าง 016 นะครับผม สังเกตหลักสิบกับหลักหน่วยตรงกันที่ 6 กับ 1 นะครับ ถามมาเบิ้ลได้คือ 6611 นะครับ บ่าวเฒ่าทวนให้ครับ วิ่งล่างนะครับ เด่น 6 รอง 9 นะครับผม จับคู่ 60 61 66 เป็นตัวเน้นนะครับ หลักเก้า 90 91 96 เป็นตัวรองนะท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อนะครับผม ให้สุขภาพแข็งแรง ให้เฮงๆ ให้รวยๆ นะครับผม <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ